สวัสดีครับ วันนี้เพิ่งไปดูพนอมานะ รีวิวเลยแล้วกัน วันนี้วันแรกด้วยที่มันเข้านะครับ ไปดู คิดว่ามันจะฟรีวันครูโอ้โหเรื่องนี้ไม่ร่วมรายการ นะที่ อี จี วี ไม่ร่วมนะ อี จี วี อุดร ก็เลยเสียเงินดู นะครับ จะมีเรื่องอื่นที่ร่วมรายการแต่เรา ไม่ได้อยากดูเรื่องนั้น พนอมาพูดถึงพนอ เป็นภาคที่สามของ อ่าหนัง ไสยศาสตร์ลองของเรื่องนี้นะครับ ภาคที่สาม ถ้าจะนับมันก็สี่นะเพราะว่าเป็นซีรีส์มาหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับเป็นซีรีส์มา ถึงมันจะเป็นภาคสาม แต่ถ้าดูตามไล่ตามลำดับเวลามันต้องดูภาคหนึ่งก่อน เอามันต้องดูภาคนี้ก่อน แล้วค่อยไปดู ภาคที่ สองแล้วค่อยไปดูภาคที่หนึ่ง เออมันจะดูย้อนกลับ เขาทำหนังแบบย้อนไปย้อน เขาถ้าเป็นฝรั่งเรียกว่า ฟีครัวเออ ที่ที่เราดูลองของ จากภาคแรก นะ เขาให้นิยามว่าสยองทุกสองนาที สยองอยู่พี่น้องแต่สองนาทีไหมนี่ ไม่น่าจะใช่ เอ่อก็เรื่อยๆแต่ว่าไม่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 ถึงกับสองนาที สยอง สยองแบบสยะนะครับ ไม่ได้สยองน่ากลัวนะ ความน่ากลัวไม่มีหนังเรื่องนี้ เพราะมันไม่มีผี เป็นลองของที่แบบ เล่นเรื่องไสยศาสตร์อย่างเดียวเลย ไล่คาถาใส่กัน นะ ถ้าดูแล้วนี่หนังน่าจะเป็นการย้อนยุคไปในยุค เสือต่างๆเสือใบเสืออะไรที่มีของเต็มไปหมด และยิ่งหมู่บ้านของตัวละครพนออยู่เนี่ยโอ้โห แต่ละคนมีคาถาอาคมเพียบเลย นะครับ รู้สึกว่า จะทั้งหมู่บ้านเลย ทีแรกเห็นทีแรกโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้ คนปล่อยของมันเยอะขนาดนี้ใช่เหรอ พอดำเนินเรื่องไปเราค่อยรู้ว่าเออมันมีเหตุผลของมัน นะ ที่แท้ มันมีของเยอะขนาดนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราเห็นภาคที่หนึ่งภาคที่สอง ตัวละครพนอไปเรียนมาจากไหน เออไสยศาสตร์ที่เขาเนี่ยทั้งทั้งที่ยังสาวอยู่ ตัวละครครูพนอเนี่ย นะ และเขาโหดด้วย นะเป็นครูแต่โหดมาก นะจัดการกับนักเรียน จัดการกับพวกนักศึกษาภาคสองเนี่ย นะ แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ย ที่เขาโหดมันเป็นเพราะอะไร มาภาคนี้เขาเฉลยให้ นะ มันก็น่าหรอก นะเขาเกิดมาเนี่ย โอ้คล้ายๆว่ามันเป็นคืนวัน วันปล่อยของ เรื่องมันเนี่ยเปิดเรื่องมาเนี่ย บรรยายเลยว่า เป็นคืนวันปล่อยของ นะเราก็คิดว่าเฮ้ย แล้วไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งกำลังคลอดลูกตัวละครพนอแน่นอนนะซึ่งมันก็จริง นะ แต่เราก็คิดไปอีกว่า ตัวละครพนอเนี่ยคลอดออกมาเนี่ย ในคืนวันปล่อยของ มันจะต้อง โอ้เป็นเป็นคนที่ มีของเข้าตัวหรือเปล่า นะมีผีมาสิงหรือเปล่าเราคิดอย่างนั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรอะลมเพลลมพัดโดนหรือเปล่า นะคิดอย่างนั้นแล้วก็มันแล้วก็มีอีกาปล่อยโอ้โหพูดถึง ดูหนังเรื่องนี้ยังอีกาพญายม ตัวละครหลักด้วยนะอีกาเนี่ยเห็นบ่อยด้วยสองสามฉาก และออกมาทีไรมีคนตายทุกที อีกาพญายมชัดๆนะ และอีกาไปจับอยู่ที่ บ้านของพนอซึ่งกำลังคลอด หมอตำแยที่กำลังทำคลอดอยู่สะดุ้งเลย แต่ก็ยังดิ้นรน ทำคลอดต่อไป คลอดออกมาแล้วโอ้โห ตัวละครพนอ กัดกินสะดือสายสะดือกัดกินสายสะดือตัวเองโอ้โหเล่นเอาหมอตำแยตะลึงเลย นะแล้วเรามารู้ทีหลังว่าเฮ้ยมันไม่ได้คลอดตัวเดียวพพนอไม่ได้ออกมาคนเดียวมันมีสองแสดงว่าเป็นฝาแฝด นะแต่ว่าออกมาตัวที่สองเนี่ยคนที่สองเนี่ย ก็คือคล้ายๆว่ามันจะ ไม่รอด นะครับเพราะตัวละครพนอ ดูดซับดูดกลืนพลังงานจนแห้งอ่ะ แล้วก็ ต่อมาแปดปีตัวละครพนอกลายเป็นตัวซวยของหมู่บ้าน กลายเป็นคนที่ ใครๆก็รังเกียจ นะใครๆก็รังเกียจหมู่ไอ้ตัวละครพนอมาก นะ เราก็เอ๊ะ ไม่ใช่แค่ใครๆนะแม่ก็ยังรังเกียจเดี๋ยวเราบอกไอ้ตัวซวย แม่ทำท่าทางนี่เกลียดมาก แต่ก็ยังมีคนที่รัก นะตายาย แล้วก็ คนร้านถ่ายรูปอ่าที่ยังรักพนอยังคุยกับพนอดี นะ พอดำเนินเรื่องไป เออมันมีเหตุผลของมันจริงๆทำไมคนเกลียด เราดูเห็นคนเกลียดเราคิดว่าโอ๊ยไอ้พวกนี้ มิน่านางเอกถึงได้ตัวละครพนอถึงได้ ถึงได้โหดในภาคต่อไปมิ มันโดนสังคมกดดันอย่างนี้นี่เอง สังคมพิพากษาไปแล้วว่ามันเลวมันอะไร แม้แต่แม่เองยังทำอย่างนั้น เอาไปเอามาพอหนังจะจบ ทุกอย่างพลิกตาลปัตรหมดเลย พี่น้อง คนที่รักที่สุด กลับเป็นคนที่ น่ากลัวที่สุด อืม และคนที่เกลียดที่สุด กลับเป็นคนที่รักที่สุด เออมันจะเป็นอย่างนี้ ทีแรกมันเอ๊ะไปหมดเลยดูไปนี่สเปะสปะโอ้อะไรวะ ไปไปมามา พอมันเฉลยออกมา โอ้โหมัน มันปูไว้ดีเพราะฉะนั้นถ้าน้องถ้าพี่น้องจะเข้าไปดูนะ ถ้าดูแล้วเนี่ยช่วงแรกๆตั้งคำถามไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเฉลยเอง ถ้ามันไม่หมดเดี๋ยวมันก็จะเฉลยอีก แล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมมันโหดในภาคที่สองที่สาม ตัวละครพนอสูญเสียความทรงจำในตอนจบ อันนี้สปอยไว้เลย แต่ ไม่เสียความทรงจำในเรื่องของ คุณไสยมนต์ดำนะ เขา ไปเป็นครู ก็ยังใช้มนต์ดำอยู่ นะเขาโหดเพราะอะไร แต่เรื่องนี้ ภาคหนึ่งภาคสองเราเห็นเขาเป็นตัวร้ายเรื่องนี้เขาก็ยังเป็นตัวร้ายแต่อยู่ในคราบของนางเอกอยู่ ร้ายมีเหตุผลของมัน หนึ่งกับสองเนี่ย มันร้ายเพราะมันเป็นตัวร้าย เป็นนางเอกที่เป็นร้าย นะ แต่มันมีเหตุผลของมันเพราะภาคนี้ เขาเป็นนางเอก ที่ร้ายเฉยๆ นะครับ พนอเนี่ย หนังสนุกอยู่ผมคาดว่าหนังเรื่องนี้ต้องทำรายได้ดีแน่นอน นะครับ น่าจะเข้ากับกระแสคนไทยชอบหนังอย่างเงี้ย นะ หนังดูง่าย ถึงจะตั้งคำถามมาเรื่อยนะคุณตั้งไว้ก่อนเลย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ นะ แล้วเห็นตัวอย่างมา อาจจะสยองทุกสองนาทีและยังมีแสยะ สำหรับคนที่กลัว เนี่ยอย่างตุ๊กแกอย่างเงี้ยใครกลัวนี่โหแสยะแน่นอน คุณเห็นมันเต็มๆแน่นอน แล้วมันโผล่ออกมาเนี่ยโห เขาจัดสยองให้ จริงๆนะครับในตัวนี้ แล้วเรื่องเรท อาร์ สิบแปดบวกนี่ มันใช่เลย เพราะมันเห็นแบบ บทไส้บทพง สิ่งโสโครกอะไรต่างๆมันเห็นหมดเลย นะ ใครที่แบบ โลกสวยเนี่ยผมว่าอย่าไปดูเลยหนังเรื่องนี้นะคุณอาจจะอ้วกหรืออะไรได้ แต่ถ้าใครแบบ ใจแข็งหน่อยดูเนี่ยโอ้โหผมว่า คุณจะได้อรรถรสกับมัน นะ หนังเรื่องนี้ถ้าเปรียบเทียบ การใช้คุณไสย โดดเด่นในเรื่องนี้ แต่ก็ไม่อ่อนเหมือนกัน นะ เราเห็น คนที่ดีๆกับพนอ ในตอนจบมันกลายเป็นว่าเฮ้ย มันดีเพราะมันมีเหตุผล ดีเพราะว่า ได้รับมอบหมาย นะ มีเรื่องของลัทธิ โอ้มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วเราเห็นในสองกับสาม พวกลัทธินี้ตายไปหมดแล้ว แต่ว่าเอาไปมาตัวละครพนอเนี่ยกลายเป็นตัวที่ หนึ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ นะครับ ถ้าเขาจะทำภาคต่อไปเนี่ย ผมอยากให้เขาทำภาคสี่ไปเลยภาคสี่ที่ต่อจากภาค ภาคหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องทำย้อนกลับอีกแล้วนะ ถ้าจะทำต่อจากภาคนี้ เป็นภาคสี่ก็คือช่วงอยู่ในมหาลัย มันก็อาจจะได้นะ เพราะว่าเขาอยู่มหาลัยเนี่ยมันต้องสี่ปีขึ้นไปใช่ไหมถึงจะเป็นครู ถ้าสี่ปี เขาน่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น และทำให้เขายังฝึกฝนวิชาต่อไป และเอาไปใช้ใน ช่วงที่เป็นครูในภาคหนึ่ง นะครับ สงสัยต้องย้อนกลับไปดูภาคหนึ่งภาคสองใหม่เนี่ย นะ เพราะว่าพอดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันติดใจนะครับเอ๊ะ อย่างง้นอย่างนี้อยู่ แต่ว่าเขา พูดถึงเขาก็เคลียร์นะ เขาเคลียร์ให้เป็นรอยต่อระหว่างหนึ่งกับสอง ระหว่างภาคสองกับ กับต้นภาค อะไรเขาเรียก เหมือนภาคหนึ่งนะครับมันจบไปแล้ว พอภาคสองเขาย้อนกลับมา ตอนที่นักศึกษาไปเจอครูบานอ แล้วก็ชนด้วย ภาคที่ ชนกับภาคที่หนึ่ง ที่มันจะต่อไป อันนี้ก็เหมือนกันเอาภาคที่สามมาเป็นเริ่มต้นของครูพนอแล้วก็ไปชนกับ ของภาคที่สอง อืมมีนักศึกษามีอะไร ผมอยากให้ทำภาคที่สี่โดยใช้ ต่อจากครูพนอตอนภาคหนึ่งเลย นะครับ ผมว่ามันน่าจะ ดูเหมือนมันจะเหมือนถ้ามันทำต่อเนื่องกันสักปีสองปีต่อกันไปเนี่ยผมว่ามันจะเป็นแฟรนไชส์เหมือนพี่นาคได้เลย นะ เรื่องนี้ได้เงินแน่นอน ฟันธงเลย นะครับ เข้าถึงทุกกลุ่ม ได้กระแสบอกต่อ อาจจะมีงงมีอะไรคนที่ไปดูงงพวกโลกสวยทั้งหลายอาจจะว่าโน่นนี่นั่น แต่น่าจะทำเงินนะครับ มีจุดอ่อนไหมมีครับ ตัวละครแย้มอ่าที่ที่ที่หยดน่ะ มันก็แสดงในหนังเรื่องนี้ด้วย เรื่องนี้มันผมว่าบทมันอ่อนไป ออกมามันแบบ ทั้งทั้งที่ แย้มคนที่แสดงเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ เขาเขาเป็นคนที่ดังนะแต่เอามาใช้แค่นี้เหรอ เออ เอามาใช้แค่นี้ น่าจะให้มันเยอะกว่านี้อ่ะ และวันไอตัวละคร อะไรอะ เสียเกรียงเสียเสียอะไรทักอย่างที่ ที่เข้าไปกับณเดชน์เนี่ย ตอนธี่หยดสอง ไอ้นี่ก็มาแสดงอีก แสดงก็เป็นผู้ร้ายเหมือนเดิม วัยหนุ่มก็เป็นเหมือนจะร้ายวัยหนุ่มนี่ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาร้ายหรือดี ก็แสดงมาตอนนี้ก็แสดง เจอเขามาในเดือนสองเดือนครั้งหนึ่งเลย นะตัวละครคนนี้แสดงว่าแสดงเก่ง หน้าเขาออกจากโหดด้วย เหมาะกับบทเขาเลยตอนเขาทำใจดีผมก็ยังรู้สึกว่าเขาโหดอยู่ นะแต่ใจดีกับพนอ เสร็จแล้วมามาช่วยพนอด้วยนะ เออ แต่พอช่วยแล้ว ก็เปิดเผยด้านร้ายเลยทันทีเหมือนกัน อีกจุดหนึ่งที่ติ ตัวละครแม่ ตอนตอนที่ดูติเลยนะ โอ้โหรับเงิน เกลียดลูกมาตลอดเกลียดพนอตลอดพอรับเงินจาก อ่าว่าเฮ้ยตัวละไอ้นี่ก็แค่มันก็แค่ทำงานให้อะไรเงี้ย ไม่บอกนะว่ามันทำงานอะไรให้ พอเห็นเงินปุ๊บ อยู่ๆก็รักพนอขึ้นมาซะอย่างนั้น ในไม่ถึงหนึ่งวิไม่ถึงหนึ่งนาทีมั้ง เข้าไป เข้าไปในบ้านรับเงินเข้าไปในบ้าน อยู่ๆคิดมาคิดได้ซะอย่างนั้น คิดได้ก็เอามีดมาเสียบ มาเสียบพนอก็ร้องห่มร้องไห้โอ้โหเขาเกลียดมึงมาตั้งแต่ อายุน้อยๆ จนมาถึงมัธยมม หก สิบแปดปีอ่ะ มันจะร้องไห้ให้แม่จริงเหรอ เออ ตอนนั้นนะครับตอนนั้นเราคิด และแม่ก็ร้องห่มร้องไห้ก่อนตายมันช่วยทั้งๆที่มันเกลียดมาตลอด เฮ้ยมันอะไรวะ และตอนอีกา ตัวละครพนออยู่ข้างหน้านะ แต่ไม่โดนอีกาจิกสักตัว ไอ้แม่อยู่ข้างหลัง พนอบังไว้แต่โดนซะเละเลย นี่คือตอนที่เราเห็นแล้วเราคิดว่ามันทำไมมันเป็นอย่างนี้เอ๊ะเอ๊ะตลอดเลย พอมันไปเรื่อยๆมันเฉลยเองอ่า เฉลยที่แท้ตัวละครพนอมันมีของดี พวกนี้ถึงทำร้ายไม่ได้ มันไม่ทำร้าย และแม่เขา ที่เกลียดมาตลอดความจริงแล้วไม่ได้เกลียดเลย แต่มันต้องเกลียด มันต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้ ตัวละครนี้สืบต่อ ตัวละครพนอสืบต่อจากนี้ สืบต่อจากสิ่งที่เขาเป็นพยายามทำร้าย ทำลายลัทธินี้ แม่เขาอะ นี่พี่น้อง จริงที่เราเอ๊ะมาตลอด ตั้งคำถามมาตลอดมันเฉลยหมดเลย แสดงว่าคนเขียนบทนี่ จงใจ ผมว่าบทดีนะ ใครจะบอกว่าไงก็ได้ เพียงแต่มันยังไม่กลมกล่อมมันยังทำให้เราเอ๊ะแล้วก็ต้องไปคิดพอเรากำลังคิดถึงย้อนหลัง เนื้อเรื่องก็ดำเนินไปแล้ว อืม และอีกจุดหนึ่ง <coughs> อยู่ที่วัดศาลาการเปรียญ กำลังทำพิธีพนอมาเกิดโน่นนี่นั่นวุ่นวาย ไอ ตัวร้ายออกมา ตำรวจอยู่ตรงนั้น ยิงโน่นนี่นั่นยิงคน ที่เกิดอาเพศขึ้น พอยิงแล้ว แล้วไม่เห็นเลยไงเขาจับพนอไปอ่ะ ทำไมไม่จัดการตอนนั้นเลย เออ แล้วค่อยมาแก้ทีหลังอ่ะ ทั้งทั้งที่ศาลาการประเรียนไม่ได้กว้างใหญ่ขนาดนั้น นะ อันนี้คือจุดที่ เอ๊ะเอ๊ะแล้วไม่ขยายด้วย ตอนจบ ตัวละครเปียก บอกเสียบเลย ถ้าเสียบฉันให้มันทะลุไปไอ้นี่ก็ตายด้วย เพราะเลือดเลือดของไอ้เปียกนี่ มันไปกลืน สิ่งที่ทำให้มนเสื่อมไปแล้ว วันนั้นเลือดมันเนี่ยจะทำทำลายมนได้ ตีรันฟันแทงไม่เข้านะ มีตัวละครตัวร้ายมันอะ แต่ถ้าผ่านเลือดของไอ้เปียกไปเข้า โอ้โหแล้ว ไม้ไผ่ทั้งลำเสียบพรวด ทะลุสองคนเลย โอ้มันอะไรจะทุ่มเทขนาดนั้น เสร็จแล้วตอนจบ ดีนะที่ไม่โดนจุดสำคัญ โอ้ไม้ไผ่เข้าแขนถึงไม่โดนจุดสำคัญมันจะโดนไส้ไหมอะทะลุหลังขนาดนั้นอะ ไส้มันจะทะลุไหมอะ ไม่โดนจุดสำคัญพี่น้อง อันนี้ไม่เฉลยเอ๊ะ เอ๊ะอยู่ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนังสนุก ทำให้เรา ลืมโลกข้างนอกเลยดูมันตลอดเวลาสองชั่วโมง สองชั่วโมงสามนาทีทุกวันเนี่ย ตาตึงอยู่กับมัน ถึงจะเอ๊ะถึงจะอะไรยังไม่กลมกล่อมอะไรแต่ว่า สนุกตลอด สยองสยิว สยะ อืม บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ ใคร โลกสวย ไม่ควรไปดู นะครับ ไม่มีผี แต่บรรยากาศมันน่ากลัวอยู่ นะใครที่กลัวผี ไปดูได้ แต่บรรยากาศยังน่ากลัวอยู่ แต่ผมเฉลยไปเลยตอนนี้สปอยก็ได้ไม่มีผีสักตัว นะครับ อ่ะ ใครคิดว่า เป็นยังไงถ้าไปดูแล้ว ก็ มา พูดคุยกันได้ ถ้าให้คะแนนหนังเรื่องนี้ผมให้เลย แปด นะครับแปดเต็มสิบ ความจริงหักเยอะอยู่นะ แต่ในขณะที่เราเอ๊ะมันยังสนุกมันยังรู้มันเฉลยที่หลังไง อืม แค่ตอนจบตอนอะไรที่มันไม่เฉลยนะที่ผมเอ๊ะ ที่มันต้องหัก แล้วมันไม่เคลียร์ไงอ่า แต่ว่ามันลืม อ่าลืมเคลียร์เรื่องนี้ สนุกครับพี่น้องไปดูเลยหนังไทยของเรา นี่คือหนังคุณภาพเรื่องหนึ่งเลยล่ะ นะ สำหรับคนที่ศาสตร์หนังเยอะๆอาจจะมีหักเยอะกว่าผมเยอะเลย นะ คนที่ศาสตร์หนังเยอะๆเนี่ย เอออีกเรื่องหนึ่งลืมพูดไปคุณเชอปราง เขาแค่นักแสดงคุณเชอปรางกับคุณบะหมี่ ภาคหนึ่งกับภาคสอง ได้เหมือนกันเดะเลย นะ เฮ้ยเขาไปหาเขาไปดูยังไงว่าคุณเชอปรางถึงได้เหมือนคุณบะหมี่ คุณบะหมี่ตอนนี้อายุมากแล้วไงเพราะมันไม่มาสามารถแสดงแสดง นี้ได้ แล้วเหมือนด้วย นะครับโอ้สุดยอดนักนักแคสนักแสดงเนี่ย สามารถไปต่อยอดภาคที่สี่ต่อไปได้เลย แฟรนไชส์ได้เลยเนี่ยเรื่องนี้นะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยฤทธิ์ภูไทใจบันเทิง นะครับ ใครมีอะไรพูดคุยด่าก็ด่าเลยนะไม่ต้องมีปัญหาอะไร สวัสดีครับ